ร้านแอดมินฟลิ้นบริการซื้อขาย ไอ ดี เกม FIFA Online สี่ ROV แล้วก็ยังมี Freefire อีกด้วยนะครับ ปลอดภัยสะดวกรวดเร็วทันใจต้องที่แอดมินฟลิ้นเท่านั้น ใครที่สนใจนะครับ สามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับผม ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผม poppulu และเกม FIFA Online สี่ นะครับผมวันนี้ผมเราจะมาจัดทีมกันนะครับผมเป็น full team meta นะที่เน้นความเร็วของกองหน้านะคือ patch นี้มันต้องเป็นกองหน้าที่ความเร็วเยอะๆเลยนะเพราะมันเน้นแทงทะลุช่องนะพวกกองหน้าช้าๆอย่างพวกอิบบาพวกอะไรนี่จะไม่เล่นกันนะ patch นี้เลวานนี่ก็ถือว่าช้านะ patch นี้น่าจะเป็นกองหน้าพวกความเร็วเยอะๆนะพวกยูเซพวกอะไรประมาณนั้นนะครับนะที่เน้นความเร็วกันเนาะ patch นี้นะ โอเคงบที่เราจะจัดกันอยู่ที่ประมาณ หกหมื่น ล้านกันเลยทีเดียวนะแต่ตอนนี้ M เหลือเท่านี้เพราะว่าจัดไปเรียบร้อยแล้วนะครับนะจัดนักเตะไปเรียบร้อยแล้วนะครบสิบเอ็ดคนเรียบร้อยแล้วนะ โอเคเดี๋ยวไปดูนักเตะในตลาดกันนะว่าจะจัดตัวไหนกันบ้างนะครับ ก่อนที่จะไปดูขอบคุณไอดีที่ส่งมาทางเพจด้วยนะครับนะ น้องคนนี้เลยนะ โอเคเดี๋ยวไปดูนักเตะที่จัดกันแล้วสิบเอ็ดตัวจริงมีใครกันบ้างนะครับ full team meta สายความเร็วนะครับไปดูกันไป โอเคก็นี่เลยนะเป็น นักเตะสิบเอ็ดคนนะที่เราจะจัดกันนะครับนะ full team meta สายความเร็วออกมาหน้าตาเป็นประมาณนี้เลยนะ ก็ซื้อไปหมดทุกคนแล้วนะในงบ หกหมื่น ล้านเนี่ยเหลือ หกร้อย เอ็ม นี่แหละนะ <laughs> นะก็มี ปีกสองข้างนี่จะมีซอนนะครับกับเปโดนะ บี ยู พี นะเดี๋ยวให้ดูกันก่อนนะแต่สองปีกนี้ก็ถือว่า คืองบประมาณนี้ได้สองตัวนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับนะซอนปีแคปกับเปโด บี ที บี เนาะ นะครับพลังแฝงสองคนนี้ก็ดีอยู่แล้วนะแล้วก็ราคาก็ไม่แพงมากนะครับ ตอน หกพัน เปโด สองพัน ล้านนะก็ซื้อไปแล้วเรียบร้อยนะ โอเค แล้วก็เป็นกองหน้าสองคนที่เราคู่กันก็คือเชฟเชนโก้นะครับกับ ยูเซบิโอ พี บี ที บี นะ คือต้องคู่นี้นะเพราะแม่งเราต้องการกองหน้าความเร็วไงคือคู่นี้เลยนะแม่งโคตรเร็วทั้งคู่นะครับหาช่องดีทั้งคู่นะเชฟก็เร็วยูเซก็เร็วยิงไกลได้ยิงปั่นได้โกงด้วยนะ นะครับผมพลังแฝงเนี่ยมันมี long shot เหมือนกันเลยนะครับยูเซก็ยิงไกลยิงปั่นได้อยู่แล้วนะสองเท้าด้วยยูเซเชฟก็หักข้อโกงนะครับ ราคาก็ เชฟไปที่ หมื่นหกพัน นะยูเซสองหมื่นล้านนะก็แพงมากนะยูเซแต่ว่าคุ้มทุนที่จะแลกมาเนาะประมาณนั้นสองหมื่นล้านนะครับ แล้วก็กลางรับนะครับกลางรับคู่กันก็จะเป็นกุลิต ปี บี ที บี กับเอฟเฟนแบก บี อี บี เอส เนาะกุลิตปีนี้คือเป็นกุลิตที่เขาเรียกว่าไงประหยัดงบนะครับนะคือมันเก่งแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะ เนี่ยกุลิตอยู่ที่ ห้าพัน ล้านนะปีนี้โคตรดีเลยนะ เอฟ พี ยี่สิบห้า stat เนี่ยคือได้เลยนะกุลิตปี บี ที บี บวกห้านะครับ เอฟเฟนแบกก็ไม่แพงนะปีนี้นะครับ ห้าพัน ล้านเท่านั้นเนาะเอฟเฟนแบกกับกุลิตนะครับ คือมันประหยัดงบนะกุลิตเนี่ยคือแบบได้เลยอะเก่งอยู่แล้วกุลิตแม่งเก่งอะแต่คือ ในปีนี้จริงไม่ต้องไปใช้พวก อี บี เอส อะไรที่ เอฟ พี เยอะแล้วก็ราคาเป็นหมื่นสองหมื่นงั้นไม่ต้องใช้เนาะใช้ปีนี้ก็ได้นะกุลิตนะครับ พลังแฝงก็ดีด้วยมีการยิงการจ่ายการอะไรก็ว่าไปนะกุลิตมันโอเคอยู่แล้วนะยิงไกลโกงอยู่แล้วนะ โอเคเนาะประมาณนี้สองตัวกลางรับนะครับ แล้วก็หลังคู่นะเป็นมารินี่กับลูดิเกอร์นะครับคือลูดิเกอร์เขามีอยู่แล้วนะในทีมนะเราก็ซื้อแค่มารินี่ไปตัวเดียวเนาะ มารินี่ก็เลือกเป็น อี บี เอส เพราะว่า อี บี เอส มันมี header นะครับจริงๆเขาจะให้ใช้ปีมารินี่ บี บี ที บี กันนะแต่ว่าปีนั้นมันไม่มี header นะกองหลังคือมันต้องโหม่งบอลนะครับมันต้องใช้ header นะ ประมาณนั้นเนาะ ก็พลังแฝงก็ประมาณนี้แหละก็ดีอยู่แล้วทั้งคู่นะครับ ราคามารินี่ก็ สี่พัน ล้านนะคุ้มนะจริงๆมารินี่ราคานี้โคตรคุ้มเลยลูดิเกอร์นี่คือเขามีอยู่แล้วนะไม่ต้องซื้อนะครับประมาณนี้แล้วก็แบ็กสองข้างใช้เป็นอันฟองโซเดวิสนะครับกับ อี ซี บัวนะ เอ พี เก้า พอสองคนเลยจริงๆแบ็กซ้ายจริงๆเป็นเทโอแหละแต่ว่า เขาเรียกว่าไงมันไม่ไม่มีขายนะก็เลยเอาเป็นอันฟองโซก็ไม่ต่างกันนะก็เล่นได้เหมือนกันอีซีบัวก็ พี เก้า ถ้าเป็นสำรองจริงๆจะเอาฮาคิมี่นะแต่ว่าอีซีบัวรูปร่างดีกว่าและเร็วกว่าด้วยนะตัวใหญ่กว่าด้วยนะครับก็เลยเอาอีซีบัวแล้วกันเนาะ ก็เดี๋ยวให้เจ้าของไอดีไปตีสักบวกหกบวกเจ็ดใช้ก็โหดแล้วนะสองคนนี้นะ สำรองสองคนนี้จริงๆเอาเอาแบ็กซ้ายเนี่ยเอาเทโอมาแทนแล้วเอาอันฟองโซไปสำรองมา แล้วก็ฮาคิมี่เนี่ยเอามาสำรองอีซีบัวก็ได้นะฮาคิมี่ปีไลเนาะ เอ พี เก้า เท่ากันนะครับ ประมาณนี้นะ วันนี้แล้วประตูนะครับช่วงนี้กำลังเหนียวเลยนะทีโบคูตัวนะครับนะ ล่าสุดก็เซฟทำให้มาดริดได้แชมป์ UCL ไปนะครับทีโบคูตัวก็ต้องจัดอยู่แล้วนะปีไล เอ พี สิบ พอดีเป๊ะเลยนะ สำรองปีนี้ก็ใช้เป็นพวก ดอนนารุมม่าก็ได้นะแล้วก็เชดนี่ อี บี เอส งี้ก็ได้นะ เอ พี สิบ นะครับ นอประมาณนี้ก็สิบเอ็ดตัวจริงที่เราจัดมานะครับ full meta สายความเร็วนะครับทะลุช่องเลยโดยเฉพาะเชฟกับยูเซนี่คือ คู่นี้นี่นะ ควรค่ามากแก่การเล่น full team meta ฟิล์มนี้นะครับผมนะ โอเคเดี๋ยวไปดูในทีมกันนะว่าออกมาหน้าตาเป็นยังไงครับไปดูกันไป โอเคครับผมก็ที่จัดมาก็เป็นหน้าตาเป็นประมาณนี้เลยนะ นะครับใช้แผน สี่ สอง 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 นะก็เป็นหน้าคู่ไปเลยยูเซกับเชฟนี่คือแบบต้องหน้าคู่ไปเลยนะแทงหายไปเลยนะ ประมาณนั้นแล้วก็ปีกสองข้างนี่หุบเข้าในเป็น แอล เอ เอ็ม กับ อาร์ เอ เอ็ม เนาะเพราะไม่งั้นกลางมันจะโล่งๆนะแผนนี้ทำให้กลางมันโล่งนะมันจะหลุดง่ายมากนะครับจริงๆอยากเล่นแผนที่มีกลางรุกแต่ว่ามันเราจะเล่นสายความเร็วคือต้องเป็นหน้าสองคนอยู่แล้วเนาะประมาณนั้นนะครับประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคนะ team color ก็ไม่มีอะไรนะเป็น meta ก็รวมๆกันไปนะครับเดี๋ยวไปดูแท็กติกทีมกันดีกว่า แผนนี้เลยนะ ประมาณนี้เลยครับ แท็กติกนักเตะก็ประมาณนี้นะ กลางรับก็ลงมาหน่อยเพราะว่า แพทเนี้ยคือมันต้องใช้หน้าหน้าแทงทะลุช่องความเร็วใช่ไหมคือกลางรับเราก็ต้องลงด้วยเพราะว่าไม่งั้นแม่งจะโดนแทง <laughs> ประมาณนั้นนะ โอเคเนาะ บทบาทนักเตะก็กัปตันก็มารินี่นะลูกโทษก็เป็นเชฟแล้วกันนะครับเตะมุมมาเปโดเปโดแม่งเก่งมากนะปีเนี้ย บี ที บี อ่ะ ยู พี ก็ได้ บี ที บี ได้ก็ได้นะครับเก่งแม่งทั้งสองคนเลยนะเปโดเห็นแม่งตัวเล็กๆแม่งเล่นโคตรดีเลยนะเปโดนะ ข้อดีคือโกงอะแต่ข้อเสียคือห้ามเบียดกับใครเลยแม่งเตะ ล้มกระจุยกระจายมาเพราะตัวโคตรเล็กเลยนะเปโดเนาะ ยูเซก็เป็นฟรีคิกไปแล้วกันนะฟรีคิกพอๆกับเชฟเลยนะเท่ากันนะร้อยสิบเท่ากันเนาะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวไปดูไฮไลท์การทำประตูของ full team meta ทีมนี้นะว่าจะแทงทะลุหายขนาดไหนนะครับไปดูกันไป ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไฮไลท์การทำประตูของ full team meta สายความเร็วกันนะครับก็ช็อตนี้ครับขึ้นเกมมาที่เปโดครับ ย้อนมาให้ เปโดอีกครั้งหนึ่งครับแล้วช็อตนี้เปโดมีพื้นที่ก็ซัดเลยครับผมนะมีตัวสอดให้แต่ว่าไม่จ่ายครับแต่เลือกที่จะยิงเองนะเปโด บี ที บี นะครับ ก็เปโดคือมันเป็นตัวที่ยิงไกลยิงปั่นดีอยู่แล้วนะแต่ข้อเสียคือมันบางนะครับมันตัวเล็กมากนะ คือเล่นอะไรผิวหมดทุกอย่างยิงดีทุกอย่างแต่ห้ามไปเบียดกับใครคือถ้าเบียดปุ๊บแม่งเสียเลย <laughs> นะ แล้วช็อตนี้กุลิตแย่งเอียครับกุลิต บี ที บี ก็เก่งนะ ครับแล้วช็อตนี้ยูเซทำทางก็แทงเลยครับหลุดเลยครับทั้งแผงนะแล้วลูกนี้ก็ปั่นเข้าไปนิ่มๆครับยูเซ บี ที บี นะ ก็กองหน้าคู่นี้ที่ใช้เป็นความเร็วคือยูเซกับเชฟนี่แต่ยูเซนี่เล่นดีกว่าเชฟมากเลยนะในการเล่นหน้าคู่นี่ยูเซนี่เด่นมากเลยครับเด่นกว่าเชฟเยอะเลยนะ เดี๋ยวช็อตนี้เชฟครับไหลมาข้างล่างครับที่อีซีบัวนะครับ อีซีบัวปาดตรงนี้ปาดคืนประตูไปนะ อย่างนี้ว่ายังไงเขาจะสวนแต่ว่ายังอ่านได้ครับเอฟเฟนแบกมาที่ซอนฮึงมินโดนชนไม่เสียบอลครับแล้วไหลมาที่เชฟเชนโก้มีพื้นที่ก็ยิงเข้าไปครับเสาแรกนะ โอ้โห เชฟเชนโก้ก็ยิงดีนะแต่เด่นกว่าคือยูเซนะมันเด่นกว่าเชฟเชนโก้เยอะเลยช็อตยิงเชฟก็มีนะครับแต่ว่ายูเซนี่จะเอาไปทั้งหมดนะส่วนมากนะครับ <laughs> นะแล้วช็อตต่อมาครับขึ้นเกมมาครับเชฟเชนโก้ชิงคืนก่อน กุลิตกระชากไปครับกุลิตยังไงหาตัวส่งไม่มีใครมาก็มาที่เอฟเป็น เชฟเชนโก้ เชฟเชนโก้ยัดมาให้ยูเซบิโอแล้วตรงนี้เลยครับซ้ายขวาได้หมดนะและยิงแรงด้วยนะครับยูเซบิโอนะ เป็นการแผนหน้าคู่นี้ต้องให้เขาเลยนะยูเซแม่งโคตรเล่นโคตรดีนะวิ่งสายหาช่องดีมากนะครับ แล้วช็อตนี้ยัดมาครับติดกุลิตครับผมอ่านเกมได้ แล้วซอนสอดขึ้นไปแล้วครับแทงไปเลยครับซอนฮึงมินหลุดมาครับข้างในมีสองสามคนแล้วปาดไปที่เสาไกลเปโดจิ้มเข้าไปครับผมโอ้โหเห็นปะบอกแล้วเปโดมันเก่งครับปี บี ที บี ปี ยู พี ได้หมดนะเปโดนะ โอ้โห คือไม่ต้องไปเบียดกับใครคือเล่นได้เลยเปโดนะครับแล้วช็อตนี้ฟรีคิกมาติดครับเซฟได้ครับทีโบกุตัว แล้วยังไงปาขึ้นไปที่อีซีบัวครับ จะสวนครับผมเอฟเฟนแบก เอฟเฟนแบกไม่มีเพื่อนเลยเอฟเฟนแบกก็ต้องกระชากไปเองก่อน วนกลับมาครับให้มาที่กุลิตครับโล่งๆตรงนี้ซอนฮึงมิน เชฟเชนโก้เห็นข้างบนครับเปโดสอดมาแล้วเปโดว่ายังไงโยกหลอกไปหนึ่งคนนะครับแล้วย้อนมาที่เชฟเชนโก้โลเสาแรกเข้าไปก็นิ่มๆเลยครับผมลูกนี้ โอ้โห นะครับพยายามแบบทีแรกเหมือนไม่มีใครนะพอสักพักค่อยๆขึ้นกันมาเรื่อยๆนะนักเตะนะ แล้วช็อตนี้ครับอีกฝั่งขึ้นเกมมาเปโดแย่งไปได้ครับ มาที่เอฟเฟน แล้วแทงไปให้เปโดครับสวนมาตรงนี้แล้วไหลต่อเชฟเชนโก้แล้วเชฟก็ไหลต่อถึงยูเซก็ยิงเข้าไปเลยโอ้โหช็อตนี้คือเหมือนจะไม่ถึงแล้วนะแต่แม่งถึงนะโอ้โหแม่งโคตรดีเลยโคตรเร็วอ่ะคือมันเราเป็นกองหน้าสายความเร็วไงเนี่ยช็อตนี้ไหลมาถึงนะแต่ช็อตนี้เหมือนจะไม่ถึงนะเหมือนจะกักแต่ว่ายูเซแม่งแซงอ่ะโอ้โหโคตรสุดนะครับช็อตนี้ ถือว่าสวยงามเลย แล้วช็อตนี้เคลียร์ขึ้นมาครับ โดนเขาตีเสมอนะ ยูเซบิโอ ต่อชิงบอลครับชิงมาที่เชฟเชนโกยูเซทำทางไปแล้วครับ แล้วเชฟตักคืนให้ยูเซลูกนี้หลุดมายิงติดเซฟแต่ก็ยังได้ซ้ำครับผมนะ <laughs> ฟานเดอร์ซาบอกครั้งแรกไม่เอาเอาไปยิงต่ออีกครั้งหนึ่ง <laughs> งี้ โอ้โหครั้งแรกยิงติดแต่แม่งเด้งเข้าตีนอีกรอบหนึ่งให้ยิงอีกรอบหนึ่งก็ต้องเข้าแล้วล่ะรอบที่สองนะ เนี่ยดูดิยิงติดปุ๊บรอบที่สองก็โล่งเลยนะครับโอ้โหยูเซ แต่มาจุดเด่นจะเป็นที่ยูเซแม่งยิงเยอะมากนะเล่นดีมากนะยูเซนะครับ ตอนนี้ว่าไงลูดิเกอร์ลูดิเกอร์ชนครับผมเซเลยลูกนี้ ยังได้อยู่อีกฝั่งพยายามหาช่องเขาทำครับ ไหลมาถึงตรงนี้ลูดิเกอร์มาแย่งเลยครับผมนะแล้วจะสวนครับเปโดทำทางไปสองคนแล้วให้มาที่ยูเซตรงนี้หลุดอีกแล้วครับผมโล่งๆก็ปั่นนิ่มๆเข้าไปเลยโอ้โห นะ เชฟเชนโก้แม่งดึงกองหลังให้เลยยูเซโล่งเลยนะครับโอ้โหดึงไปข้างบนเชฟเชนโก้นะเนี่ยเชฟเชนโก้วิ่งดึงไปยูเซช่องนี้โล่งเลยนะครับ แล้วหลุดมาดวลก็ปั่นหาอยู่แล้วนะ โอ้โหถือว่าสุดยอด ตอนนี้ขึ้นเกมมาอ่ะเช็คล้ำหน้าพลาดครับหลุดไปเลยครับเปโดแล้วเปิดมาให้เชฟเชนโก้ก็ปั่นนิ่มๆเข้าไปนะครับ เช็คล้ำหน้าพลาดอย่างนี้ก็สวยเลยนะครับผม หลุดมาดึงประตูเรียบร้อยแล้วก็ปั่นเสาที่เขาดึงออกไปเนาะ แต่ตอนนี้กุลิตแย่งได้อีกแล้วกุลิตแย่งบอลดีมากนะครับ พี บี ที บี เนี่ยแค่นี้ก็พอแล้วนะสำหรับคนงบไม่เยอะนะ และตอนนี้ขึ้นเกมมาครับชิงกันไปเปโดซอน มาที่ยูเซยูเซวนก่อนยูเซมาให้เอฟเฟนแบก มาให้เชฟดึงกลับหลังแล้วยูเซสอดมาตรงนี้ก็โลเลยครับผมโอ้โหเห็นไหมบอกแล้วมันเก่งมากนะยูเซแผนนี้นะ สี่สองสองนี่ต้องให้เลยนะยูเซแม่งเล่นดีมากนะครับ แบบตัวมันเล็กเนี่ยมันสอดทำช่องไปเรื่อยๆเลยเขาก็ต่อบอลมันก็วิ่งสอดทำช่องให้นะ และช็อตนี้ช็อตสุดท้ายแล้วนะครับ เขาขึ้นเกมมาแล้วตรงนี้เสียครับโดนฉกไปได้ครับเชฟเชนโก้แล้วยูเซทำทางอีกแล้วไหลมาให้ยูเซซ้ายก็หายเหมือนกันครับผมโอ้โหคมกริบนะ โคตรโกงนะยูเซในสี่สองสองสองเนี่ยนะโคตรโกงนะเชฟเชนโก้ก็แบบได้เป็นตัวจ่ายอย่างเดียวนะประมาณนั้นนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับไฮไลท์การทำประตูของ full team meta สายความเร็วนะจุดเด่นคือยูเซเลยนะและเปโดนี่ก็เล่นดีเหมือนกันนะครับกุลิตปีนี้ก็ถือว่าคุ้มนะในราคา ห้าพัน เอ็ม เนาะ ก็ใครชอบใจการจัดทีมแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับผม บ๊ายบายครับ
Upside down.